สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะพิจารณาถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ที่อยู่บนพื้นเอียงนะครับ พื้นเอียงก็คือพื้นที่ ไม่ได้อยู่ในแนวราบนะครับ ก็คือพื้นที่ทำมุมกับแนวราบด้วย มุมทีต้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราวางวัตถุ นะครับเราวางวัตถุ ที่มีมวล m อยู่บนพื้นเอียง ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงแรงเสียดทาน นะครับ เราจะพูดถึงแรงเสียดทานในตอนต่อไปนะครับ ในตอนนี้เรายังไม่พูดถึงแรงเสียดทาน เจ้ามวลก้อนนี้ก็จะไหลลงมาตามพื้นเอียงนะครับ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือมันไหลลงมาด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้แรง ที่กระทำต่อมวลนี้ นะครับ แรงรวมว่าเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องเขียน free body diagram นะครับ เวลาเขียน free body diagram เนี่ยเราอาจจะแทนวัตถุของเราด้วย จุด นะครับ จุดจุดนี้ นะเพื่อให้ง่ายต่อการวาด แรงแรกเลยที่เราเขียนได้ก็คือแรง ที่เป็นน้ำหนักนะครับ ก็คือ mg อีกแรงหนึ่งที่เรารู้ว่าต้องมีแน่นอนก็คือแรงที่พื้นเอียงนะครับ ผลัก มวล m ก็คือแรงตั้งฉากนั่นเองนะครับ แรงตั้งฉากเนี่ยมันจะ กระทำในทิศที่มันตั้งฉากกับพื้นนะครับ เพราะนั้นมันจะไม่ใช่แรงที่ชี้ขึ้นไปตรงๆแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เรามีพื้นเอียง มันก็จะทำมุม กับแนวดิ่งนะครับ ทีนี้มุมนี้คือเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถใช้เลขาคณิตเบื้องต้นนะครับ คิดได้ก็คือเราสามารถลากเส้น ตั้งฉาก ไม่ใช่นะครับ ลากเส้นที่ขนานกับแนวนอนตรงนี้นะครับ แล้วตามหลักของเลขาคณิตก็คือ อันนี้เป็นเส้นที่ตัดเส้นขนาน เพราะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็จะเท่ากัน สองมุมนี้เท่ากัน นะครับ พอสองมุมนี้เท่ากันปุ๊บ มุมนี้ กับมุมนี้นะครับ ก็จะเท่ากันเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น90 องศาตั้งฉากที่มันหมุนไปด้วยกันนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น มุมทีต้าเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราเอาแรงนี้มาเขียนใน free body diagram นะครับ แรง N นะครับ มันก็จะเป็นแรง N ที่ ชี้ ด้วย มุมทีต้าก็คือมุมของพื้นเอียงนะครับ ไปทาง ทิศ อย่างที่ว่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงแค่2แรงที่กระทำต่อวัตถุก้อนนี้ เสร็จแล้วเราสามารถหาแรงลัพธ์ได้นะครับ ทีนี้เรารู้ว่า มวลก้อนนี้เนี่ย มันเคลื่อนที่ลงมาในแนวพื้นเอียงนะครับ เพราะฉะนั้น บางที การที่เราจะรวมแรงเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะแตกแรง N เนี่ยให้อยู่ในแนวดิ่งกับแนวนอน แล้วก็เอามารวมกันนะครับ อันนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกมากที่สุด เพราะว่า เรารู้ว่ายังไงมวลก้อนนี้ มันก็ ไหลลงมาในแนวพื้นเอียงอยู่แล้วนะครับ การที่บอกว่ามันไหลลงมาในแนวพื้นเอียงเนี่ยมันแปลว่ามวลก้อนนี้มันไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียง ก็คือในแนวที่แรง N มันชี้อยู่เนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวนั้นนะครับ เพราะนั้นมันก็อาจจะง่ายกว่าถ้าเกิดเรา แทนที่จะแตกแรง N นะครับให้อยู่ในแนวดิ่งกับแนวราบ เราแตกแรง mg ให้อยู่ในแนวเดียวกับแนว n แล้วก็แนวที่ตั้งฉากกับแนว n นะครับ เพราะนั้นผมจะ เขียน แนวนั้นก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแนวที่อยู่ในแนวเดียวกับแนว n แล้วก็แนวที่ตั้งฉาก อันนี้จริงๆก็คือแนวพื้นเอียงนั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะวาด แล้วมุมมันไม่เท่ากัน แต่ว่าเส้นประตรงนี้อันนี้คือแนวพื้นเอียง พอทำอย่างนี้ปุ๊บ เราสามารถแตกแรง mg นะครับ ให้อยู่ในแนวพื้นเอียงกับแนวตั้งฉากกับพื้นเอียง นะเพราะนั้นอันแรก mg ก็จะ มี ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mg cos เสร็จเราก็จะมีแรง mg ที่อยู่ในแนวพื้นเอียงก็คือ mg sin นะครับ ส่วนแรง mg ที่เรามีอยู่ตั้งแต่ต้นก็ สามารถเอาทิ้งได้นะครับ เพราะว่ามันแทนด้วยแรง mg cos กับ mg sin นี้แล้ว อันนี้ถ้าเกิดเราลบ นะเพื่อให้ ง่ายขึ้น ก็จะเหลือ แรงที่กระทำ ต่อมวลก้อนนี้นะครับ มีอยู่ 3 แรงนะ จริงๆมันก็คือ 2 แรงแหละ แต่ว่า mg แตกเป็น mg cos กับ mg sin นะครับ n กับ mg cos เนี่ยมันต้องเท่ากัน นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมวลก้อนนี้มันไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับแกน n คือมันไม่ได้จมเข้าไปในพื้นเอียง แล้วก็ไม่ได้ลอยออกจากพื้นเอียง เพราะนั้นแรงในแนวนี้เนี่ยก็ต้องเท่ากันครับ เพราะนั้นเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า n ต้องเท่ากับ mg cos theta แน่นอน นะเพราะนั้นอันนี้ก็สามารถทำให้เราคำนวณหาแรง n ซึ่งก็คือแรงตั้งฉากที่พื้นเอียงมันดันเจ้าตัวมวลก้อนนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วที่เหลือก็คือแรง mg sin mg sin เนี่ยไม่มีแรงอื่นที่อยู่ในแนวพื้นเอียงมา ต้องคิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแรง F รวมทั้งหมดเนี่ย mg cos กับ n มันก็หักล้างกันนะครับ ก็เป็น0มันก็จะเหลือแค่แรง mg sin นะครับ อันนี้อาจจะวงเล็บว่าแนวพื้นเอียง นะครับก็ เหลืออยู่แค่แรงเดียวนะฮะ mg sin เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้กฎนิวตันข้อที่2นะครับเพื่อที่จะดูว่าความเร่งมันเป็นเท่าไหร่กฎนิวตันข้อที่2บอกว่าแรงรวมเนี่ย เท่ากับ mg โทษทีนะครับ ma เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าแรงรวมเท่ากับ ma แล้วแรงรวมเราคำนวณออกมาได้ว่าเท่ากับ mg sin เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เขียน ให้มันเท่ากันได้เลยนะครับ ma เท่ากับ mg sin มวลก็จะตัดกันทิ้ง นะครับเราก็จะพบว่า วัตถุที่อยู่บนพื้นเอียงเนี่ยก็จะมีความเร่งเท่ากับ g คูณกับไซน์ของมุม ของพื้นเอียง พอได้คำตอบอันนี้ปุ๊บเราก็อาจจะลองดูก่อนว่าในกรณีที่เราพอจะเดาได้ว่าคำตอบคืออะไรเนี่ยมัน make sense ไหมครับความหมายของผมก็คือลองดูว่าที่กรณีที่มุมมันเท่ากับ0องศาเนี่ยมุมเท่ากับ0องศาเนี่ยพื้นเอียงมันก็ไม่ใช่พื้นเอียงเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามุมตรงนี้เป็น0มันก็กลายเป็นพื้นราบ ลองแทนดู ก็จะได้ว่า a เท่ากับ0ก็เพราะว่าไซน์ของ0องศาเท่ากับ0นะครับเพราะนั้นความเร่งเป็น0ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพอมันไม่ใช่พื้นเอียงมันก็คือมวล m ที่วางอยู่บนพื้นเฉยๆนะครับก็ไม่ควรจะมีความเร่งถูกแล้ว ทีนี้ลองดูอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่มุมมันเท่ากับ90องศา มุม90องศาก็คือพื้นเอียงเป็นแนวดิ่งเลย นะเพราะฉะนั้นมวลของเราเนี่ยก็ควรจะตกลงมา เหมือนกับเป็นการตกอิสระนะครับไซน์90องศาเนี่ยเท่ากับ1เพราะฉะนั้นกรณีนี้ ความเร่งก็เท่ากับ g <coughs> ก็คือเหมือนกับการตกอิสระเฉยๆ